สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะฮะ อยู่กับเกมมือถือ KonoSuba Fantastic Days นะครับผมก็เกมจากอนิเมะสุดเกรียนนะครับผมถ้าใครเคยดูนะ แต่ภาพดีกว่าในอนิเมะอีกเนี่ยดูดิ นะครับ ถ้าใครเคยดูจะรู้นะเนี่ยภาพมันทำมาดีกว่าในอนิเมะค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคครับผมเป็นเกมของต่างประเทศนะครับผมต้องใช้ VPN ของออสเตรเลียด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน นะครับผม ประมาณนี้ตัวเกมก็เป็นเกมแนว ญี่ปุ่นญี่ปุ่นทั่วไปแหละเดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับตอนเข้าก็อย่าเพิ่ง login อะไรนะครับ ให้เข้าเป็น guest ไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเกมนี้มันรี ID ได้นะครับ ตอนเปิดกาชาปองนะ ถ้าได้ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ รีทิ้งไปเลยนะครับผมประมาณนี้ นะครับผม มันมีโอกาสได้4ดาวไงผมรีจนได้4ดาวมาตัวนึงอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับ
私の後輩なんですけど。
นี่เป็นไงน้องอควานะครับใช่ไหมน่ารักดี
カズマだったら好きなだけ飲み食いするわ。
นะครับตัวการ์ตูนแบบมี ขยงขยับด้วยนะ ถือว่าทำดีเลย นะครับโอเคเรามาดูการต่อสู้กันก่อนแล้วกันนะครับผมก็มาที่ quest นะครับตรงนี้ นะฮะมันก็จะมีเป็น ไม่ใช่เนื้อเรื่องเพราะเนื้อเรื่องอยู่อันนี้
受付中のクエストはこ ちらになり
นี่ครับผม main quest นะครับผมแล้วก็ free quest มี battle arena นู่นนั่นนี่นะฮะแล้วก็มีอีเวนต์ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิด นะครับผม
クエストに行かれるので すか？
ก็ free quest นะครับก็เป็นพวกเอาไว้หาวัตถุดิบหาเงิน
どうぞお気を。メンバーの限界突破に必要な魔 道具
นะครับเนี่ยเอาไว้ up level นะครับอันนี้ก็
しましょう。
เอาไว้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ up skill ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวลองไปดูก่อนแล้วกัน
メンバーのレベル強化に必要なパワーポーションを獲得しましょう。
นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปลุยให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า
メンバーの装備や装備の
อันรูปแบบเกมมันเป็นอะไรยังไงนะครับ
メンバーの限界突破に必要な魔道具を獲得しましょう。
ประมาณนี้นะครับผมถ้ามีตั๋วก็ ใช้ตั๋ว skip ไปเลยนะครับผมประมาณนั้น โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะฮะทำการจัดทีมกันก่อนวิธีการจัดทีมนะครับผมก็
ルキア。
โอเคเขาสอนตรงนี้พอดีนะ จัดทีมครับผมก็คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครตามใจชอบได้เลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับผมเพราะว่า
お宝はどこにあるのかな？
การที่เอาตัวละครลงนะครับผมมันจะได้ค่า หัวใจด้วยเกมนี้มันมีให้หัวใจด้วยไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมแต่ถ้าขี้เกียจก็กดนี่เลยครับผม แล้วก็ ถ้ามันมีตรงนี้ขึ้นก็เลือกว่าด่านนี้มันควรใช้ตัวอะไรลงก็เราก็ติ๊กเอา นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เองนะครับผมหรือถ้าไม่ติ๊กก็แล้วแต่มันก็จะเอาตัวที่ดีที่สุดลงมาให้นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนนี้มันเพิ่งเปิดนะครับผมเดี๋ยวลองคลิกดูมันคืออะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกอาวุธเป็นอาวุธจริงๆด้วย ซึ่งยังไม่มีตอนนี้ <laughs> นะครับ อาจจะต้องไป craft นะ เพราะมันมีระบบ craft ด้วย นะครับผม โอเค เรามาดูกันระบบการเล่นเป็นยังไงนะครับ 2ตัวหลังคือถ้ามีตัวละครตายนะครับ 2ตัวหลังก็จะมาแทนที่ นะครับผมก็สามารถลงได้ถึง 5 ตัวละครด้วยกันนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องปลดล็อกนิดนึงนะ ช่วงแรกอาจจะลงได้ 3 ก่อนนะฮะ มาแล้ว
強めの言葉で指示してくれ。
ตัวเกมมี auto ให้นะครับผมก็ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็น time battle เลยนะ ถ้าเราไม่จัดกดอะไรศัตรูก็จะโจมตีนะครับ ถ้ามัน เนี่ยโหลดเสร็จมันก็จะโจมตีเราเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมเราก็ต้องทำการ action นิดนึง กด skill หรือเปลี่ยนตัวละครไปเลยก็ได้ ประมาณนี้เนี่ย เปลี่ยนตัวละคร นะครับ เดี๋ยวน้องคนนี้โจมตีดีกว่านะครับ มันจะเหมือนในการ์ตูนไหมเพราะว่าน้องก็จะโจมตีไม่ค่อยโดน
背くか。
<laughs> จริงๆด้วย นะครับ เหมือนการ์ตูนเลยนะเก็บรายละเอียดมาดีจริงๆนะครับผม แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเมกุมินะ อีนักเวทที่ สายบ้าพลังนะฮะ ก็จะ ใช้ได้อยู่ท่าเดียวจำถ้าใครดูก็จะจำได้ พี่ก็จะใช้อยู่ท่าเดียวนะครับ แล้วก็ลงไปนอนม้อยประมาณนั้น นะครับผม ก็ ยังไม่ได้ลองมาใช้นะ แต่ว่ามันมีตอนแรกมันใช้ให้ดูอยู่อะนะครับผม อันนี้ก็เป็นบัฟเบิฟอะไรเงี้ย เฮ้ย จบแล้วล่ะ อย่างว่าเนื้อนี้มันดันหาของนะครับ เลเวลแรกๆมันก็จะไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ เอาเป็นว่าการเล่นมันประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยไม่โจมตีไม่โดนอีกแล้ว <laughs> นะครับ โอเค นี่ไม้ตายครับผม ก็จะมีอนิเมะขึ้นมาแบบนี้ ย่า นะฮะ พี่คนนี้ผมจำได้ในการ์ตูนเขาอินเยอะนะครับผมกับรักเยอะนะ แต่พี่เขาอยากเป็นอัศวินนะผม เปลี่ยนชอบเป็นอัศวิน บ้าบอที่สุด
気力は最高潮だ。
นั่นนะ
筆が乗る。
โจมตีโอเคก็ประมาณนั้น
火は火だ。
นะโลกการเล่นก็ไม่ได้ยากครับผม จริงๆ auto ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ทำตัวละครให้เก่งขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมเนี่ยค่าตรงนี้นะครับผม ถ้าเอาลงมาบ่อยๆ ก็จะ ได้ ค่าหัวใจแล้วกันเรียกไม่ถูกนะครับผม Affinity อะไรทุกอย่าง <laughs> นะครับ ประมาณนั้น ใช้เวลาเยอะเกินไปใช่ไหมเนี่ย นะครับ มีในเรื่องของ3ดาวนะครับ ก็เนี่ย finish ภายใน30วินะครับผมก็ผมไม่ได้ เร่ง speed ไว้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น
必要な魔導
เหมือนดันจะไม่น่าจะใช่ของเพิ่ม skill นะครับผม น่าจะเป็น elixir อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองไปใช้ดูแล้วกัน โอเคก็มีหลากหลายดันนะก็รอน่าจะรอมันปลดล็อกแหละนะครับผม
限界突破に必要なバグオーブを
ต่อมาครับก็เป็นพวก story นะผมเป็นเนื้อเรื่องเลยนะครับ น่าจะตามอนิเมะ
メインストーリーは
บ้างนะครับผม
メインクエストを進めると解放されます。
นะก็มี main story นะครับก็แค่กดเข้ามารับ เหมือน เข้ามาดูเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็ รับของรางวัลอะไรเงี้ยใครไม่ได้อ่านไม่ได้ดูก็ skip ไปเลย
KonoSuba
เนี่ยประมาณนี้นะมันมี skip ให้นะครับผมแล้วก็ ใครจะ auto ก็อันนี้แล้วแต่นะถ้าอยากดูนะมันก็ น่ารักน่ารักดีครับ
カズマ。
เห็นไหมมันก็เป็นแบบขยงขยับอะไรเงี้ยมันดูเท่ดี
昨日もその前も。
นี่น้องคนนี้เมกุมิ ยิงท่าเดียวแล้วก็จบเลย
今日のカズマさんはもっと
ลายเส้นดีนะครับแหมชอบจริงๆ
こんな昼間から。緊急クエスト。
この警報も随分
のんきな。
先に行っててくれ。
どこぞの大富豪のようなことを言わないでください。KonoSuba。
ตอนไหนวะเนี่ยอ๋อตอนประกาศ
あら、しかも高い。
ให้ดูมันมีอะไรไหม มีอีเวนต์ Public Quest นะผมตามเนื้อเรื่องแหละ
春キャベ。
おい、大変。春キャベツに
よし、してない。
ดูว่ามันมีพวก ภาพเพิ่มอะไรให้ดูไหม เฮ้ยนี่มาเลย น้องเขาเป็นสายแบบพวกชอบโดนกระทำอะไรประมาณนี้ นะฮะ
ちょうどキャベ
นี่มาแล้ว
紅魔族随一の魔法の使い手にして
อันติอันติ
爆裂
อันติน้องเขา
操りし者。
แรงจริงครับผมแต่ใช้ได้ทีเดียวทุเรศมาก
ないよ、早く逃げろ。
มาแล้ว เรียบร้อยทั้งบ่า
紅魔
ตามหลักมันจะต้องอ่านล่วงแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นี่เป็นเนื้อเรื่องแหละ
は
นะครับผมให้แบบ มาดูมาเฮฮากันอะไรประมาณนี้
ごめん。
ไม่ใครว่าคนที่จำไม่ได้
話が聞こえてき
いや。
という
มีหลายคนนะจำไม่ได้ในเมะ
多分。
KonoSuba。
เนี่ยครับก็ได้เพชรเจ้าเพชรอันนี้นะครับผม อะไรอ่ะ
冒険の軌跡をご覧になります
ช่างมันนะครับโอเคครับผมก็มันจะมีอีกอันนึงนี่ character ใช่ไหม
メインストーリーは
อันนี้เหมือนจะเป็น
クエストを進めると解放されます。
เอาเข้าไปดูเป็นเนื้อเรื่องของแต่ละคน นะครับ ก็ต้องปลดล็อกกันนี่ค่าความ
冒険の軌跡をご覧になります。
สนิทแล้วกันนะนะครับง่ายๆ ค่าหัวใจอะนะครับต้องไปปลดล็อกก่อนนะครับก็คือเอา
メインストーリーは
ของขวัญไปให้หรือ
クエストを進めると解放されます。
เอาออกไป ต่อสู้ด้วยนะครับประมาณนั้นส่วน KonoSuba อันนี้ มันยังไม่ open นะครับไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวว่ากัน
キャラエピソードとKonoSuba ストーリーは
อีเวนต์ด้วยยังไม่มี
キャラとの絆を深めると解放されます。
นะครับก็เดี๋ยวภาษาไทยมาก็ค่อยว่ากันแล้วกัน นะฮะโอเคครับผมต่อมาเป็นในเรื่องของทีมนะครับก็เป็นการจัดทีม ก็จัดมันเหมือนกันแบบ ที่ให้ดูไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกันนี่จัดทีมตรงนี้
パーティー編成でメインとサブに同じキャラを入れればボーナスが発生するみたい。
นะครับส่วนนี้เป็น อัปเกรดตัวละครด้วยกันนะครับผมการอัปเกรดก็ไม่ยากครับ กดตัวละครที่ชอบนะครับที่เล่นนะครับผมอันนี้ก็ได้นะครับพอได้เป็นตัว4ดาวที่ random มานะครับก็ถ้ามีไอ้ตัวนี้ครับกด max ไปเลยครับผมแล้วก็อัปเกรดง่ายๆครับ ปิ้ง เป็นไง
後戻りはできない。
30กันเลยทีเดียว ครับผมประมาณนั้น นี่ก็กดเข้ามาดูครับผม status นะฮะแล้วก็มันจะมีโปรโมท
魔法学園レッドプリズンを卒業した私たちの相手になる。
0/5 นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการ อัพดาวปะหรือว่าโปรโมทการปลดล็อก ก็ไม่รู้นะครับอันนี้มั่ว นะครับเนี่ยมี skill บอกนะครับว่าใครแต่ละคนอะไรเงี้ย นะครับผมมีบอกหมด อย่างพระเอก ไหมวะ <laughs> พระเอก นะครับประมาณนี้ โอเคเห็นไหม สังเกตตัวละครนะครับผมมันจะมีหลายหน้านะมันน่าจะเป็นหลายเสื้อมากกว่าหลายบุคลิก อะไรอย่างเงี้ย นะครับผม นี่อย่างน้องคนนี้นะครับผมมันมี skill ด้วยนะครับผมนี่ใช้อันนี้อัปเกรดนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือหาจาก ไปแลกเปลี่ยน นะครับกดเข้าไปซิหันกดเข้าไปดู นี่ฮะ เอาไอ้นี่มาแลกนะครับไม่รู้ว่าหาจากไหนเหมือนกัน
冒険セメルを獲得しましょう。
หาจากไหนอ่ะ Universe Member อ๋อหาจากการขาย ตัวละครซ้ำนะครับผม แล้วก็ มาแลกของพวกนี้ได้นะครับนี่มีได้4ดาวด้วยการันตี โอเคประมาณนี้ <coughs> นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นการเปิดกาชานะครับผมก็ถ้าได้ตัวซ้ำก็มาอัพได้เลยนะครับอัพได้3เลเวลนะครับซึ่งจะ random level นะจะ random skill นะครับผมเพราะว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์บอก นะครับ ก็กดเข้ามาดูนะครับผม ปึ๊บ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 เนโล นี่ชัวร์เลย โลความแม่นยำนะครับเป็น ตามอนิเมะของน้องเขานะครับผมก็ถือว่าใส่ใจดีนะครับผม นี่ฮะโปรโมทก็ ไม่มั่นใจว่าโปรโมทมันเป็นการอัพ ดาวหรืออัพ เลเวลนะครับไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกัน มีตัวไหนให้อัพให้ดูได้ไหม อย่างตัวนี้ นี่น้องคนนี้มีโปรโมทนะครับเดี๋ยวเราจัดไปอ๋อไม่ต้อง ใช้ของพวกนี้ก็ได้นี่หว่า Elixir นะที่หาเมื่อกี้นะครับผมอ๋อมันคืออะไรมันคือเอามาโปรโมทนี่เองจัดไปครับผม จริงด้วยเป็นการอัพ max level นะครับ ซึ่งไม่ใช่การอัพดาวนั่นเองอัพดาวอาจจะไม่มีหรือเปล่าไม่รู้ นะครับก็ลองดูแล้วกัน
呼んでもいいわよ。
โอเคประมาณนี้ นะฮะหมดยังเอ่ย นี่มีหลากหลายตัวละครนะครับ แล้วก็
メンバー育成でレベル
character ครับผมเข้าไปนะครับมันสามารถเข้าไปให้ของขวัญได้ที่นี่ นะครับอยากให้ใครอ่านน้องคนนี้แล้วกัน นี่น่ารักจริงเชียวนะครับผม
アクセルハートの子たちって生き生きしてるわよね。
มี skill ไม้ตายเนาะอ่ะก็มีของขวัญให้ก็ให้ไปเลยนะครับหาได้จากไหนเขาก็น่าจะบอก อย่างเช่นปุ๊บเอามีกี่อันวะเนี่ย max ไปเลยดิ นี่ให้ของขวัญไปอะไรอย่างเงี้ย
アクシズ
เลเวลไอ้นี่ก็จะ up นะครับแล้วก็จะมีโปรไฟล์บอกนะครับผมก็คือเข้าไปรับของรางวัลพวกนี้แหละมันเป็นเนื้อเรื่อง
自由な部屋は散らかってるわ。新しいストーリー解放されましたよ。ぜひ。
นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูสักหนึ่งอันแล้วกัน
メインストーリーはメインクエストを進めると解放されます。
ก็ต้อง Download เรื่อยๆนะครับผม ตัวเกมก็จะ ม
KonoSuba。
ีความใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ดูก็กด skip ไปได้เลยแค่นั้นเหมือนกัน แต่เราอยากดู Aqua P1 คือยังไงเอ่ย
そうよ。
そうだ。どう
あの、それ、
ดูแบบเร็วๆ
仕方、みん、
無理だ。
そ、この、どう
へえ、
それ。
おう、そうしろそうしろ。でも
KonoSuba。みんな、
ね。
しが、お主。ちょ、でも、KonoSuba。
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเลยเธอ
お疲れ。
当たり、ぼ、そ、おやじ、
ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครนั่นแหละนะครับผมประมาณนี้แล้วกัน แบบความสัมพันธ์อะไรพวกนี้นะ
い、んちょ、いち。
โอเค
KonoSuba。
น่าจะประมาณนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อย
キャラエピソードと KonoSuba ストーリーは
เมื่อกี้
キャラとの絆を深めると解放されます。パーティー編成でメインとサブに同じキャラを入れれば。
อยู่ที่ character ใช่ไหมเอ่ย ต้องออก <coughs> ถึงก็ต้องออกกันมาเลยทีเดียว นี่สองคนนี้สามคนนี้ดีกว่าครับผมงานดีนะครับทรงดี <laughs> ฮึมฮัมซัมเบนะครับผมก็อันต่อมาก็คือเป็นพวกแบบ
メグプレゼントした。
พวกเสียงอะไรพวกนี้
戦慄せよ。魔法学園レッドブリズを卒業して、
อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเสียงภาค
メグミンという私の手紙
นะครับผมประมาณนั้น
読んでくれたかい？
นะครับก็ปลดล็อกเรื่อยๆนะไม่มีอะไรมาก
覚醒の時が、魔力のこれが
อะไรประมาณนี้ทำนองนี้แหละนะครับไม่น่าจะมีอะไรมากมายแล้วก็เป็นพวก costume นะครับผม
世界が望む時人間の目が前にずれているなら
ก็ต้องรอปลดล็อกนิดนึง
前に進
นะครับแล้วก็ background นะฮะ
と伝説は語る。
นี่เปลี่ยน background ด้านหลังอะไรประมาณนี้
アゼロ。
เห็นไหมอันไหนปลดล็อกแล้วก็จะมีในอย่างเมื่อกี้เพิ่งปลดล็อกแหละ
すまない。ちょっとやってみたかっただけだよ。
นะครับจะดูแล้ว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวไปลอง
メグミンに眼帯をプレゼントした
ปลดล็อกกันดูมีอีเวนต์ด้วยนี่หว่า
この私さ。
โอเคนะครับต่อมาครับผมเป็นในเรื่องของ อย่าพึ่งสิ อันเดิมสิมีเรื่องของอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการขาย
サブで同じキャラを入れればボーナスが発生するみたい。
ตัวที่ซ้ำนะครับผมแต่ว่าต้องมีตัวนั้นก่อน มีตัวนั้นตัวหนึ่งก่อนนะครับผมประมาณนี้แล้วกันแล้วก็สีบวกครับผม craft ผมอัปเกรดนะครับแล้วก็ sell นะครับผมเดี๋ยวดูการ
装備の素材と強化素材はメインクエストで集められるぞ。
craft กันนิดหนึ่งนะครับก็ หาของได้จากไหนครับผมมันมีบอกนะฮะ นี่ของจาก ของพวกนี้นะครับผมก็อัดไปเลย เพิ่มความเก่งไปก่อนยังไงก็ craft ไปก่อนแล้วกัน นะครับผมส่วน item เนี่ยนะฮะ ก็จะต้องเห็นไหมมีดาบเล่มนี้กี่อันมีอันนี้กี่อันนะครับผมหาได้จากนี่มีบอกหมด นะครับก็ ไปหาได้นะวัตถุดิบต่างๆนะครับ ส่วนอัปเกรดนะครับผม
キャラクターによって装備できる武器は違うから。
ก็ใช้หินพวกนี้แหละ นะครับอัปเกรดก็ได้จากไหนล่ะก็มีบอกเหมือนกันนะผมจากการทำ job นะครับแล้วก็ main quest อะไรประมาณนี้ อัปเกรดสิ อัพได้เท่าไหร่วะเนี่ย อัพได้สูงสุด5ขั้นนะครับแต่ละอัน ประมาณนี้เลยกัน นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นการ sell นะครับก็ไม่มีอะไรมาก
装備がつくのは強化で鍛えることもできるぞ。
โอเค ต่อมาครับผม Recruit นะครับก็เปิดกาชาปองเกมนี้แหละนะครับ จริง ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับผมก็เป็นในเรื่องของ น่าจะเป็นเพชรในนี่นะ เพชรแบบเสียตังค์อ่ะ นะครับ ไม่มีนะครับเราไม่มีเราไม่เสียตังค์ไม่นิยม ก็ไปอีก เขา <coughs> เรียกว่าอะไรนะไปอีกแพทหนึ่งแล้วกัน อย่าไปซื้อเว้ยเนี่ยมันก็จะมีได้แบบ4ดาวแบบน่าจะการันตี4ดาวเลยล่ะ นะครับผมประมาณนั้น เราไปที่พรีเมียมนะครับ ก็นะ หรือว่า Other วะ พรีเมียมสินะครับผมนี่มันมีฟรี นะครับอยู่ นะครับคือครั้งแรกอ่ะมันจะให้เราเปิดก่อนฟรีนะครับผมก็คืออันที่ต้องรีนั่นแหละนะครับผมหมายความว่า ถ้าเปิดอันแรกแล้วมัน รี มันไม่ดีนะครับผมก็ไปรี นะครับผมรี ID อ่ะนะครับเดี๋ยวบอกให้ดูอีกทีหนึ่งนะเรามาเปิดดูกัน อันนี้ครั้งที่2นะผมก็เก็บมาได้ 3,000 ชวิง
ようこそ
นี่
冒険者ギルドへ。
ไป มีสีทอง1 2 3ไม่มีสี ม่วงม่วงเลยอ่ะ นะครับเฮ้ยยุนยุนยุนนะ ไอ้ยาใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ น้องลินนะครับผม
お買い上げ
อันนี้
ありがとうございます。
น้องซอมบี้ อันนี้ใครไม่รู้ลืม
うまいもん。
น้องเหมียวนี่จำไม่ได้ละเอ้ยพี่อัศวินนะฮะ <laughs> อัศวินเกรียน ไอ้ยา ดักเน็ตเฮ้ยเหมือนจะมีแล้วนี่ สกิปแม่มเลย โอเคได้น้องใหม่มานี่2คน3คน อันนี้การใหม่ โอเคได้อันใหม่เพียบเลย อ่ะประมาณนี้
KonoSuba。
อันสุดท้ายนะครับผมก็เป็นพวก
好きなメニューを選んでください。
เมนูต่างๆนะครับ มีพวก shop นะครับผม เข้ามาเลือกซื้อของได้นะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้เข้าให้ดูนะไปเลือกดูกันเองนะครับ แล้วก็แกลเลอรี่นะฮะ
選んでください。
มันน่าจะเป็นการเก็บภาพเนี่ยอ๋อเป็นการเก็บตัวละครด้วยกันว่ามีตัวละครตัวไหนแล้วบ้าง กดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบ นี้ เป็นพวกแบบ status สูงสุดใน rank นั้นๆนะใน rank 1ดาวนะครับ น่าจะไม่มีการ up ดาวนะครับผม ดาวไหนดาวนั้นนะ แต่ up ได้ถึงเลเวล60นะครับ มันมีถึง6ดาวไหมวะ ดูตัวล่างๆสิ น้องคนนี้4ดาว จำได้เลี้ยวถึงเท่าไหร่เลี้ยวถึง60เหมือนกัน
魔法学園レッドプリズンを卒業した私たちの愛。
โอเค แล้วก็ นี่ใครอ่ะ
勇者にあだなす愚か者よ。
อ๋อ 4ดาวเหมือนกันนะครับ แสดงว่า ตัวละครหนึ่ง4ดาวก็น่าจะเยอะอยู่ใช่ไหม แบบ4ดาวก็จะมีหลากหลายใบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ดูจากน้องคนสุดท้ายก็ได้ น้องคนนี้4ดาวใช่ไหม อันเนี้ย ปึ๊บ นี่ก็น่าจะ4ดาวเหมือนกัน น้องอาร์มี่อะไรเนี่ย อันนี้3ดาว โอเคประมาณนี้ นะครับเป็นแกลเลอรี่นะครับผมแล้วก็ Help นะไม่มีอะไรอ่ะ Exchange ครับผมก็สามารถ นำของมาแลกได้ก็อย่างที่บอกครับ
ポーションが欲しければ
แต่ว่า
冒険者メダル交換所に。
มันมีหลากหลายนี่มันแลกได้อันนี้นะครับแล้วก็มีโกอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยแลกอาวุธได้ด้วยนี่หว่า แล้วก็ arena นะครับผมก็ต้องรอ rank 10นี่นะครับก็พยายาม
あるかな。
เก็บมาแลกแล้วกัน
データの引き継ぎをすれば
โปรไฟล์เรานะครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นโปรไฟล์เรานะครับผมสามารถ re account ได้ที่ตรงนี้นะครับผม กด remove account นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า reset account นะครับเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลย reset account นะครับผมก็จะ account นี้ก็จะ reset ปึ๊บแล้วก็ไปทำการเปิดกาชาปองอันแรกใหม่ถ้าไม่พอใจก็รีไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าพอใจแล้วก็มาทำการลิงก์ กลับ ใช่ไหม หรือว่าอันนี้มันเป็น Facebook ของเขาวะ
困りごとがあるときは
ประมาณนั้นแล้วกัน
確認してください。
<laughs> หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับกด transfer ครับผม แล้วมันก็จะให้เราเข้าไปสู่ เนี่ยครับ connect account นะครับผมก็
メニューを選んでください。
แล้วแต่ว่าจะ connect อะไรนะครับเพราะตอนนี้เป็น guest อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ setting นะครับอันนี้ออกเกมไม่น่าจะมีอะไรเนาะ setting ก็ตามนี้เลยนะมีแค่นี้ frame rate ก็ high ได้นะเกมมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะเป็นการ์ตูนน่ารัก นะครับผม
データの引き継ぎをすれば
นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง
っていいわよね。
นะครับอ๋อลืมนี่มี shop มี job อีกอันนึงนะครับผม ก็ job เอาไว้หาพวกวัตถุดิบนะครับผม
が稼げます。
นะครับสามารถเห็นไหมรับของได้ก็เอาตัวละคร ลงไปรับ job นะครับก็จะได้ค่าความสนิทสนมด้วย
受付
ค่าหัวใจอ่ะ
こちら。
<laughs> ค่าความสนิทสนมแล้วกัน ไม่รู้เรียกค่าอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะมารับของรางวัลกันเรื่อยๆนะครับ
種類によってエリス以外にもアイテムをもらえます。
โอเคมันหมดแล้วใช่ไหม เนี่ยมัน working อยู่นะครับผมเหมือนน่าจะต้องเปลี่ยน ตัวละครได้แหละนี่เปลี่ยนตัวละครได้ นะครับอยากให้ใครลงไป ทำงานก็เปลี่ยนได้เลยนะครับคนนี้ใช้ได้ <coughs> นี่ใช้ได้ปะล่ะ ไป เสร็จเรียบร้อยนี่ก็อะไรนะ สร้างกำแพง <laughs> นะครับ
受付
ประมาณนี้แล้วกัน
バイトはこちらです。
แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็นี่สามารถกดปึ๊บได้นะครับ กดเปลี่ยนเป็นแบบ 2D ก็ได้นะครับผมอะไรอย่างนี้หรือจะเปลี่ยนตัวละครก็ได้นะครับ รักใครชอบใครก็ เปลี่ยนคนนั้นออกมาได้เลย อะไรทำนองนี้แหละ ประมาณนี้
私に触れたいなら
นี่นะครับผมโอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผมยังไงไฟเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวภาษาไทยมาก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
一流の男になって出直してみ
ไปละ